เอาละครับชมครับเพื่อนๆวันนี้มีของออกต่างจังหวัดอีกครับเพื่อนๆ ชุดที่เห็นนี้เป็นชุดของ Mitsubishi Triton นะครับผมตั้งแต่ปี Triton ตัวเตี้ยครับผม นะครับเป็นคอม้าในงานก็จะมี ชุดสำเร็จรูปจับประกอบทุกชิ้นนะครับเพื่อนๆในงานนี้ก็จะมีคอม้าซ้ายขวา นะครับมี ด้านหน้าก็จะมีสายอ่อนเบรก2เส้นด้านหลังมีสายอ่อนเบรก1เส้น นะครับ มีอะแดปเตอร์เพลากลางมีสแลก4ตัวนะครับผม4ตัว นะฮะชุดประกบเทิร์นเพลาครับมี รัดที่เทิร์นเพลา แล้วก็มีรัดที่แหนบยางกันกระแทกนะครับ แล้วก็รองที่ฐานเกียร์นะครับ อุปกรณ์ครบพร้อมแล้วที่จะ ไปต่างจังหวัดครับเพื่อนๆ ผลงานคุณภาพอีกหนึ่งผลงานนะครับ รอติดตามผลงานครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ